อ่อนสีเขียวแก่ แล้วก็สีขาว มาค่ะ วันนี้เราฝนตกใช่ไหม ชุดรำเราก็ สบายๆค่ะทุกคนนางรำเราก็คือชาวไร่ชาวนานี่แหละค่ะทุกคน ทุกคนทนแดดทนฝนค่ะ ฝนซ้ำนี่พอดีเย็น พอดีลุยพอดีลุย แต่ว่ากลับไปต้องไปซักซะก่อนนะคะ ถ้าเขาตากไว้มันเสียวเฮ็ดนะคะเสือเฮา เรียงแถวเลยค่ะ ฮะแม่สมอนอยากจะล่มด้วยแต่ว่าแลนน้ำกล่องในนั่นแต่อันคลิปนี่ไหม ไม่ถือฝนไหนบ้างนี่ปฏิซอดไฟปฏิเรียบร้อยได้เนี่ย โอเคทุกคนมาเรียงแถวกันได้นะคะ เพราะว่าเราก็ห่วง แต่เหมือนฝนจะเบาลงเบาลงแล้วนะ ไม่แน่นะนางรำชุดต่อไปเนี่ยอาจจะแบบได้ปูพรมให้กลางสายฝนนิดๆเนี่ยจะได้มีแบบความสวยด้วยนะ เออ ปู่อยากให้เพื่อนรำข้างหน้าปู่นะปู่ก็ต้อง ให้เพื่อนหายฝนหน่อยนะจะได้ปูพรมให้เพื่อน เรียกเลยค่ะครบไหมคะ ทั้งหมด45ท่านขยับอีกก็ได้ค่ะขยับอีกก็ได้ชุดขาวขยับอีกค่ะชุดขาวขยับมาอีก เลื่อนมาเลื่อนมาค่ะเลื่อนมาค่ะ45ท่านไม่พอ3แถว4แถว5แถวเลยค่ะ นี่นะทุกคนตอนนี้เรากำลังจัดนางรำอยู่นะคะคือสวยแต่ป่างามสมุนเพื่อนอะไรในกล่อง มีฝนก็ไปปล่อยนะคะฝนไปปล่อยนะคะกำลังจัดนางรำอยู่นะคะเดี๋ยวไม่ช็อตปากนะป้าเอาหางอยู่พี่น้องเลย อันเอาเพลงไปแล้วค่ะทีนี้เอาเพลงไปเพื่อนยัง พออยู่ค่ะพอกันอยู่ค่ะ45ท่านพอกันไหมคะ พอกันบ่
ถอยถอยถอย
ครบแล้วเนาะ มี45แล้วค่ะ โอเคโอเคได้ค่ะรอได้ค่ะไม่มีปัญหาเลย ป้าก็ ย่านนางรำเพิ่นนั่นเพิ่นตากฝนข่อยย่านได้เปรียบย่านเพิ่นได้เปรียบข่อยก็เลยตากฝนน้ำเพิ่น นะพี่น้องนะคะก็เตรียมรำแล้วนะคะทุกคน นี่มาทุกคน อ้าวแล้วชุดไหนบ้างอ่ะ อันไหนน่ะ45คนนับครบยังอ่ะ อ้าวแล้วไม่บอกไม่บอกป้าเหรอคะ ไม่รู้ก็งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งหรอกค่ะไม่บอกป้าป้าก็จับไมค์เลยค่ะ โอเค ชุดขาวอย่างเดียวใช่ไหม ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ โอ้โห ชาวบ้านเขาเรียกร้องยูทูบเบอร์อยู่ไหนข้ากินเขาอยู่ โอ้มันเกิดพยาพ่นไปคืนมาได้ป่ะ ยูทูบเบอร์ให้เวลาคนละ2 นาทีนะ พวกเจ้าข้าไทยจะคลิปบอกฮะ ขากล้องมาตั้งไว้ตั้งไว้ไปเปลี่ยนชุดเลย
เขากินอะไรเขาดุจังเลย
เขา
เขากินอะไรเขาดุจังเลย
ถามผู้ใดไหม อ๋อถามยูทูบเบอร์ผู้ใดก็ว่างกล่องผู้ใดบ่ต้องมาถ่ายได้ไปเด้อ หนึ่ง สอง ไปใส่มาแล้ว เอาของเราหยอกเขาเสื่อมลุงเอ้ยนี่ได้ผู้เฒ่าแล้วมันของสินล่มหัวปานนี่
แต่งตัวอยู่ป้า ไปแต่งตัวอยู่
ขอประกาศไม่ได้เครื่องสมองแล้ว
พอค่าดีคอนเจนไหมครับ
ไม่ได้ขายให้ไม่อยากให้มันเกิดผัวไม่เป็นยังไงว่ามันเกิดใคร
ประกันไปไอติมกินหรือยังลูก
ค่านางรำวันนี้จะพอค่าดีคอนเจนไหมครับ
โอ้ย
ถ้าเย็นก่อนก็เย็นก่อนเนาะ แม่นแท้มีอาชีพก็ได้เปลี่ยนสุดอยู่ มันจะซ้อมว่าจะของสินล่มตรงนี้นะ ฮะเขาเรียกไปไปตาฝาดวันนี้แผงไข่บ่ อ๋อแม่มันมาแก้บนใช่ไหม ว่ามันป้อยเป็นต่างๆอยู่เลยว่ะ มันเป็นแตะแข็ง
ป้า
โอ้ที่ว่ามันมาแก้บน
ป้า
50ท่านใช่ไหม
ป้าใจเย็นๆหน่อยเด้อ ยูทูบเบอร์เขาเตรียมอาหารเขาก็อยากรำเด้อใจเย็นนิดนึง
ไม่ใช่ลุงไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงเขาหรอกเรื่องรำเขาวิ่งก่อนเพื่อนแล้ว
เดี๋ยวถ้างานต่อไปเราก็ยกเว้นยูทูบเบอร์เนาะถ้าเป็นงาน ที่ร่วมแรงร่วมใจกันแบบนี้ก็ต้องขอความร่วมมือเนาะให้ชาวบ้านเขารำกัน
ลุงถามแม่พัฒนาก่อนนะไม่ได้ถามลุง กินข้าวค่ะกินข้าว อร่อยไหมคะ ขอโทษพี่น้อง วันนี้อะไรช่องสตอนะคะวันนี้ก็
สวัสดีค่ะอยู่กับสมรชาแนลนะคะ ตอนนี้ก็ดูรำนะคะ รำเปิดเนตรนะคะ40 กว่านางรำนะคะ
โอเคเลยค่ะ
ลมข่อยอยู่ใส่เนาะลมข่อย
วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร
เดี๋ยวผ่านหน้ากล้อง
นางรำก็ยิ้มสวยนะ
เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้องมีนางดอกนางฟ้อนย้อนบ่ใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้รำลอง โอ้ยน้องถ้าลองเบิ่งให้คุณคำ ถวายลำให้โยยิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คอยอยู่ สู้เอาไว้ วันสงสารเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดให้สมปอง อย่ามีมนต์หมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานฟังเอ้ย โอ้ยน้อ รัตนาคีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หง